หลังจากที่หลวงปู่ปั้นอาจาโลได้เข้ากราบนมัสการหลวงปู่มั่นคริทัตโตพระอาจารย์ใหญ่ซึ่งหลวงปู่มั่นผู้เป็นพระอาจารย์ใหญ่ได้มองเห็นว่ามีจิตใจกล้าแก่งมีอุบายที่พอเอาตัวรอดได้ท่านจึงชี้มักวิธีที่ทีก้าวสู่ผลอันประเสริฐที่ตามมาคือให้ไปท่องเที่ยวอยู่วิเวกประกอบความเพียร จเจริญสติสมาธิปัญญาศรัทธาวิริยะอันเป็นพละของใจให้เข้มแข็งหลวงปู่ฟัน่นจึงได้ออกจากสำนักปฏิบัติธรรมมุ่งไปยังเขาพระบาทบัวบกในอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรนธานีผ่านหมู่บ้านต่างๆท่านก็ถามทางไปเรื่อยๆแต่ที่สำคัญเมื่อชาวบ้านรู้ว่าท่านจะขึ้นไปจเจริญภาวนาที่ถ้ำพระบท ต่างก็าพากันหวั่นวิตกเนื่องจากมีเสียงเล่าลือกันว่าผีที่ถ้ำพระบทนีเฮี้ยนและดุมากจึงพากันร้องไม่ให้ท่านขึ้นไปอย่าห้ามเราเราจะขึ้นไปดังนั้นเมื่อท่านได้เข้าไปอาศัยในถ้ำพระบทแล้วท่านเล่งปฏิบัติความเพียรภาวนาอย่างเต็มกำลังเต็มสติปัญญาตามพลังศรัทธาที่มีอยู่ หลวงปู่เจริญภาวนาในทุกอิริยาบถท,ทั้งกลางวันและกลางคืนนั่งยืนเดินนอนเว้นแต่ตอนหลับเท่านั้นคืนแรกผ่านไปอย่างเชื่องช้าไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแต่ประการใดทุกอย่างเป็นปกติแต่ท่านก็ไม่ได้วางใจกับความเงียบมันอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่คืนใดคืนหนึ่งก็ได้ผี เราก็ไม่เคยเห็นรูปร่างหน้าตาของมันเป็นอย่างไรผีมีอยู่ในโลกจริงหรือหลวงปู่คิดสับสนอยู่เพียงลําพังองค์เดียวภายในมุ้งกรดบางครั้งเมื่อมีความรู้สึกกลัวจิตก็เริ่มเข้าสู่สมาธิได้อย่างรวดเร็วจนเกิดปัญญาศรัทธาขึ้นมาแทนจึงเต็มไปด้วยความอิ่มเบิบไม่ได้หวั่นกลัวสิ่งใดๆทั้งสิ้น คืนที่สองย่างเข้ามาหลวงปู่อยู่ในความไม่ประมาทระวังตัวระวังใจทุกอิริยาบถหมายความว่ามีสติอยู่ตลอดเวลาหากมีอะไรเกิดขึ้นมาก็ไม่ต้องหวั่นไหวใช้สติปัญญาแก้ไขในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตะวันลับฟ้าหลวงปู่เข้าสู่มุงกลดเพื่อจเจริญภาวนาตามปกติเวลาได้ผ่านไปและผ่านไป สิ่งที่ท่านต้องการเห็นและ,ะเผชิญหน้าก็เกิดขึ้นมีเสียงดังโครมครามเกิดขึ้นจากต้นประู่ที่อยู่ใกล้ถ้ำดังเป็นระยะระยะและมีเสียงของหนักๆตกลงกระทบพื้นตามมามาแล้วหรือหลวงปู่คิดในใจแล้วหวนไปคิดถึงคำล่ำหรือของชาวบ้านที่ว่าในถ้ำพระบทผีดุมากใครก็ตาม ที่เข้ามาพักอยู่ในถ้ำหรือบริเวณหน้าถ้ำจะต้องโดนผีถ้ำพระบทเล่นงานด้วยวิธีต่างๆหลอกหลอนไม่เลือกหน้าไม่เว้นผู้ทรงศีลทรงธรรมฮะเรากำลังโดนผีถ้ำพระบทหลอกให้กลัวอีกคนแล้วหลวงปู่ฟันนั่งเจริญภาวนากำหนดจิตเข้าสมาธิจนเป็นที่เรียบร้อยได้อย่างรวดเร็วทำให้เกิดสติสมาธิปัญญา ศรัทธาจิตสงบมีแต่ความอิ่มเอิบเย็นกายเย็นใจไม่ได้หวั่นไหวต่อสิ่งใดๆทั้งสิ้นเมื่อจิตมั่นคงแล้วท่านจึงเดินออกจากมงกดมายืนอยู่หน้าปากถ้ำมองไปยังที่มาของเสียงอย่างมีสติปรากฏว่าบนต้นประดู่ขนาดหลายคนโอบมีสิ่งหนึ่งเป็นเงาดำเคลื่อนไหวไปมาบูบวาปบูบวา ทันพิจารณาอยู่กรู่หนึ่งจึงรู้ว่าสิ่งที่เคลื่อนไหวไปมาจนกิ่งไม้หักหล่นกล้าวลงมาที่นั่นที่แท้ก็เป็นผีสามตัวบางแม่ไก่ขนาดใหญ่สามตัวนั่นเองพากันโหนและเขย่าเถาวันอย่างสนุกสนานเฮ <c oughs> เจ้าจงสำแดงฤทธิ์ให้เต็มที่หลวงปู่ยิ้มออกมาได้พร้อมคิดไปว่าวันนี้ เราได้เห็นผีตัวจริงแล้วมันหลอกหลอนใครต่อใครไม่เลือกหน้ามามากแสบจริงๆผีท่ำพระบ,บทนี่แรงจริงๆพระสงฆ์องค์เจ้าผู้รักษาศีลรักษาธรรมในถ้ำันเงียบสงบสงัดนี้เก็บบริขารแทบไม่ทันหนีเตลิดเปิดเปิงจนไม่มีพระรูปใดกล้ามาเจริญภาวนาในถ้ำนี้อีกพวกเจ้าสามตัวเอาแต่เล่นสนุกสนาน บาปก,กินหัวไม่รู้จักหรือการกระทำของพวกเจ้าทำให้คนอื่นเป็นทุกข์จนนอนผวาแต่เราไม่หวั่นไหวต่อการกระทำของพวกเจ้าแล้วจงพากันอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้อยู่เป็นทุกข์ลำบากกายลำบากใจเลยผิดตำนานผีถ้ำพระบทไปแล้วแต่หลวงปู่ฟัน่นท่านยังเจริญภาวนาอยู่ต่อไปเป็นเวลานานถึงสิบห้าวัน โดยมีสาวเณรพรมสุวรรณลงหลานชายของท่านคอยปรนิบัติรับใช้อย่างใกล้ชิดตลอดเวลาเมื่อครั้งที่หลวงปู่ข้ามไปฝั่งลาวเพื่อจะท่องเที่ยวทุดงงไปเจริญภาวนาที่ถ้ำภูเขาควายอันเรื่องชื่อถึงสัตว์ดุร้ายพวกเสือช áng, ้างหมีและพวกผีปีศาจเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เทพเทวดาลุกเทวดาล้วนแต่เป็นความลับของป่าภูเขาควายเป็นภูเขาที่สูงใหญ่กว้างและทอดยาวไกลอยู่ทางตอนเหนือของประเทศลาวติดต่อเขตดินแดนประเทศยวนหรือเวียดนามแต่ความมุ่งหวังของหลวงปู่ก็เป็นอันจบลงเนื่องจากไม่มีใบสุทธิหรือหนังสือประจำตัวของพระ และหนังสือเดินทางยิ่งตอนนั้นฝรั่งเศสที่ปกครองประเทศลาวอยู่กำลังเข้มงวดกดขันคนเข้าเมืองมากท่านไม่รู้จะทำอย่างไรเนื่องจากได้ข้ามไปฝั่งประเทศลาวแล้วถ้ายังดื้อจะไปภูเขาวควายก็เสี่ยงถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาจะลำบากญาติโยมที่พอจะคุยกับทาหารฝรั่งเศสได้ก็ไม่มีหลวงปู่มาตองดูแล้ว ท่านเลิกล้มความตั้งใจเดิมในทันทีหลวงปู่เล่าว่าท่านได้พาสัป,ปเนเนพรมเดินเรียบตามฝั่งโขงขึ้นไปทางเหนือตามเส้นทางคนเดินป่าแคบๆในป่าดงทึบริมฝั่งแม่น้ําโขงนั้นปรากฏมีรอยตะกุยดินของเสืออยู่บ่อยๆมีทางพึ่งตะกุยผ่านไปหมาดๆและรอยตะกุยเก่าทําให้หวาดหวั่นใจไม่น้อย พอตะวันมันเริ่มรับยอดหมายไปแล้วความสลัวเข้ามาแทนที่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติที่เคยเป็นมาทุกวันและทุกคืนนั่นก็คือเสียงของสัตว์ร้องหาคู่ไม่ต่างอะไรกับเสียงตะโกนร้องกูของคนเรียกหากันเพื่อกลับบ้านนอนมีสัตว์อีกจำพวกหนึ่งที่ออกหากินตอนกลางคืนเสือ มันชอบออกล่าเหยื่อหลังตะวันตกดินไปแล้วเรียกว่าพอเริ่มมีความมืดมันก็จะออกมาจากที่ซ่อนตัวแสดงความเป็นเจ้าป่าได้อย่างเต็มที่จะสังเกตได้จากเสียงร้องคำรามของมันซึ่งมีอำนาจมากเสียงเสือคำรามกูดังกรีดกรีดมาทั้งทางด้านหน้าและด้านหลังท่านรู้ดว้วยสัญชาตญาณจึงพยายามตั้งสติ แล้วท่องมนภาวนาพุทโธพุทโธท,ทุกย่างก้าวแต่ใจมันอดวันไหวไม่ได้จนภาวนาพุทโธผิดผิดถูกๆเพราะไม่แน่ใจเอาเสียเลยว่าเสือมันจะกระโจนมาคาบปกินเมื่อไหร่เพราะความกลัวจนหาทางออกแทบไม่เจอนี่เองหลวงปู่ฟัน่นจึงพูดเสียงดังให้เสือได้ยินเป็นภาษาอีสานซึ่งท่านเคยพูดบ่อย ว่าเสือจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจไม่รู้ล่ะเอาเสียงข่มมันไม่ก่อนเสือกินโคกินควายซากไกเสือกินอายเปิลซาไกซึ่งแปลว่าเสือกินวัวกินควายเขาเล่าลือไปไกลแต่ถ้าเสือกินคนกินพระกรรมฐานแล้วล้ะก็ผู้คนจะเล่าลือไปไกลเลยทีเดียวเสียงที่ท่านเปล่งออกมา ทำให้ท่านข่มความกลัวไปได้ในระดับหนึ่งและในขณะเดียวกันก็เกิดความกล้าขึ้นมาก็มันจนตัวแล้วจึงพร้อมที่จะ,ะเผชิญหน้าต่อสถานการณ์ทุกอย่างในความมั่นใจอย่างประหลาดทำนองว่าเป็นกรรมฐานจะไปกลัวสัตว์ป่าหน้าขนก็ไม่ใช่กรรมฐานสินอกจากพยาบทแรกแล้วหลวงปู่ยังพูดพยาอีกบทที่สอง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเองต่อสู้กับเสือที่อยู่ข้างหน้าตกกระเทือนกำคอแข่งเ่ย่อมว่างให้หางมันฟาดตกกระเทือนกำข้อกระทางเ่ว่างให้แกผู้ใดหมายถึงถ้าได้กำคอจระเข้แล้วอย่าได้ปล่อยเป็นอันขาดเดี๋ยวหางมันจะฟาดเอาเราได้และเช่นเดียวกันถ้าได้จับคอกระทางหรือกระลอกชนิดหนึ่ง คนอีสานเรียกกระทางก็อย่าได้ปล่อยเช่นเดียวกันเมื่อหลวงปู่สามารถกลมใจให้หายจากความกลัวเสือได้สำเร็จท่านก็สามารถเดินทางต่อไปด้วยความสบายใจปลอดโปรง่งเบากายเบาใจจนไปถึงที่ท่าน้ำที่มีเรือรับส่งข้ามฟากมาฝั่งประเทศไทยอย่างปลอดภยัยหลังจากที่หลวงปู่ฟัน่นและสเนเนลมมเณรพรม ได้นั่งเรือข้ามฟากแม่น้ำโขงมายังฝั่งไทยแล้วได้ทราบข่าวจากชาวบ้านว่าหลวงปู่มั่นพระอาจารย์ใหญ่ได้นำคณะมาพักอยู่ที่หมู่บ้านนาสีดาตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดอรธานีท่านจึงรีบพาสามเณรผมหลานชายมูงาไปกราบนวัสก,การพระอาจารย์ใหญ่ทันทีโดยไม่ได้หยุดพักกลางทางเมื่อไปถึง ท่านได้เข้ากราบนมัสการและได้ถามสารทุกสุขตามตำเนียมยังไม่ทันที่หลวงปู่ฟั่นจะเล่าเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นถวไวหลวงปู่มั่นชิงพูดขึ้นก่อนว่าท่านฟั่นกับสมณีนนพรมได้ผีกับเสือมาเป็นอาจารย์สอนนาดีแล้วเขาสอนให้รู้เท่าทันจิตที่มันหลงผลิตความกลัวขึ้นมาหลอกตัวเองเห็นความโง่เขาของจิต ที่คิดปรุงทำให้หลงงมงายหมายมั่นสำคัญผิดคิดว่าเป็นความจริงหลอกตัวเองให้กลัวไม่กล้าที่จะประกอบความเพียรเหมือนอย่างบางคนที่เขากลัวกันผีกับเสือถ้าเราเชื่อกรรมดีที่มีอยู่ในตัวความกลัวก็ไม่มีปัญหาแต่ความกลัวก็มีประโยชน์อยู่บ้างเหมือนกันถ้ากล้าสู้กับมันแล้วก็จะกลับมาอบรมจิตของเราให้สงบ แน,แน่วแน่ตั้งมั่นเป็นสมาธิเกิดปีติขึ้นมาฆ่าความกลัวดับลงไปได้อย่างราบคาบจากนั้นเราก็เล่งเจริญดำเนินความเพียนติดต่อโดยไม่หยุดยัง้งเพื่อบรรลุถึงธรรมที่เรายังไม่ได้บรรลุเพื่อได้ถึงธรรมที่เรายังไม่ถึงพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผีกับเสือสอนให้รู้วิธีตั้งสมาธิให้มั่นคงสอนให้กำหนดจิตใจให้สงบ รู้เท่าทันความกลัวพิจารณาดูว่าอะไรเป็นผู้กลัวผีกลัวเสือถ้าจิตใจเป็นผู้กลัวแล้วเสือมันกินจิตใจของคนได้เมื่อไหร่เรามันกินร่างของคนต่างหากนี่แหละจึงพูดกันว่าผู้ไม่กลัวตายไม่ตายผู้กลัวตายกลายเป็นอาหารของเสือและของสัตว์อีกอย่างหนึ่ง ท่านฟันยกภาสิทธ์ต่างๆขึ้นมาพิจารณาเป็นอุบายอันแยบขายอันหนึ่งที่ช่วยเตือนสติเตือนใจให้เรารู้สึกตัวอยู่เสมอในขณะที่เราได้ยินเสียงเสือและนึกกลัวเสือนั้นก็เป็นอุบายที่ชอบแล้วเมื่อหลวงปู่มั่นได้กล่าวจบลงทำให้หลวงปู่ฟันและสามเณรปรมเกิดปิติมีกำลังใจขึ้นมาอย่างมากมาย ในขณะเดียวกันก็เกิดความอาศจรรย์สงสัยว่าท่านอาจารย์ใหญ่รู้ได้อย่างไรช่างน่าอาศจรรย์จริงหนอสิ่งที่ไม่เคยเป็นก็ได้มาเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีก็มาเห็นมาเป็นขึ้นมาได้แปลกแต่ก็เป็นความจริงที่ประจักษ์ในตัวเราหลังจากได้ข่าวชมเชยความเฉลียวฉลาด ในการใช้อุบายเอาตัวลอดของผู้เป็นสิทธิ์แล้วหลวงปู่มั่นยังได้ถามเกี่ยวกับการเรียนที่เคยตั้งใจไว้ว่าท่านฟันคิดจะไปเรียนปฐมครับปฐมมูลกับมูลกระจายตามที่ตั้งใจไว้อยู่หรอกหรือขอรับอาจารย์กระผมมีเจตนาเช่นนั้นจริงๆท่านฟันท่านไม่ต้องไปเรียนถึงอุบลหรอกอยู่กับผมซะที่นี่ก็แล้วกัน ผมจะสอนหนังสือใหญ่จนหมดไส้หมดพุงเลยทีเดียวหากยังไม่จูดใจค่อยไปเรียนต่อทีหลังก็ได้เน้นพรมเธอจะไปเรียนที่อุบลก็ตามใจเธอนะในเวลาต่อมาสามเนรนผมได้แยกกับหลวงปู่ฟันเมื่อปีพุทธศักราช2467เพื่อไปเรียนหนังสือที่จังหวัดอุบลราชธานีและได้ถวายตัวเป็นสิษย์ ติดตามพระอาจารย์ศีลขันตาย,ยาขาโมหลวงปู่ฟันได้ศึกษาเล่าเรียนจากหลวงปู่มั่นในระยะเวลาหนึ่งจนได้วิชาความรู้เต็มภูมิจึงออกท่องเที่ยวทั่วดงตามลำดับในบางช่วงบางเวลาคือท่านจะเข้าเข้าออกๆออในสำนักของพระอาจารย์ใหญ่เป็นประจำถ้าขัดข้องข้อทรรใดก็จะเข้าปรึกษาถามจนเข้าใจซึ่งตอนนั้น หลวงปู่ฟั่นอยู่พรรษาที่หอายุ26ปีแล้วแต่ยังไม่ได้ยัติิเป็นธรรมยุทธหลังจากที่หลวงปู่ฟัน่นได้อยู่ศึกษาเล่าเรียนหนังสือใหญ่และวิชาอื่นๆพอสมควรแล้วและมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นจึงได้กราบลาพระอาจารย์ออกท่องเที่ยวทุดงไปทางอำเภอวาดิชภูมิจังหวัดสกลนครแต่เพียงลำพังผู้เดียว การเดินทางรอนแรมไปตามป่าตามเขายุงชุมสัตว์ป่าอันตรายก็มีอยู่ทั่วไปหลวงปู่จึงต้องคอยระวังอยู่ทุกสีเก้าในการเดินป่าจนกระทั่งถึงบ้านหนองแสงก็เกิดเป็นไข้หวัดใหญ่อาการค่อนข้างหนักหนาสาหัสทำให้บางครั้งเกิดความท้อแท้ร้อนรนกระวนกระวายจนเกิดความฟุ้งซ่านไม่อาจทำความเปลี่ยนได้ อุบายความภาคเพียรรวมทั้งสติปัญญาที่เคยนำมาใช้ได้ผลแต่คราวนี้กลับนำมาใช้ไม่ได้ผลเสียแล้วมันจะตีบตันอั้นตู้ไปหมดท่านจริงตกอยู่ในสภาพคนที่หมดหวังท้อแท้หาทางออกไม่ได้เป็นเช่นนี้อยู่นานถึงสวันสามคืนยิ่งกำลังกายอ่อนเพียงลงมากเท่าใดยิ่งทำให้จิตใจมีความฟุ้งซ่านมากขึ้นเท่านั้น จนในที่สุดหลวงปู่ได้เก็บอัฐบริขารออกท่องเที่ยวทุดงเพื่อเปลี่ยนสถานที่ทั้งๆท,งท,งที่ตอนนั้นป่วยอาการยังไม่ทุเลาในขณะที่ท่านเดินอย่างคนหมดอาลัยตายอยากผ่านมาในสถานที่แห่งหนึ่งท่านเหลือบมองไปเห็นหมากำลังแทะกระดูกควายที่ตายด้วยโรคระบาดอยู่ในป่านอกหมู่บ้านท่านเดินเข้าไปใกล้มันก็วิ่งหนี ่านเดินผ่านเลยไปแล้วก็หยุดดูมันในที่ไกลออกไปหน่อยมันก็กลับมาแทะกระดูกอีกเป็นอย่างนี้ถึงสามครั้งสามคราเมื่อท่านเห็นภาพนั้นก็เกิดความสลดใจขึ้นมาจึงได้ยกเอาเรื่องหมาแทะกระดูกขึ้นมาพิจารณากับตัวเองอันตัวเหล่านี้ก็หลงยึดถือห่วงแหนท่อนกระดูกในตัวเองนี้ยิ่งกว่าหมา ที่มันหวงกระดูกควายตายนี้เป็นไหนๆสิอีกหมาที่มันแทะก,กระดูกมันยังกืนน้ำลายของมันที่ได้ผสมกับรสกลิ่นของกระดูกอยู่บ้างพอเกิดความชื่นใจส่วนเราได้อะไรจากโครงกระดูกที่เราหวงแหนแบบหามอยู่ตลอดเวลานี่ชาตินี่ชรลานี่ปยาธินี่มรณนะเห็นไหม สิ่งเหล่านี้มาจากไหนอาศัยอะไรที่เกิดมันมาจากโครงกระดูกและมันอาศัยเกิดที่โครงกระดูกนี่เองไม่ใช่หรือใจเราที่ได้รับทุกข์โทมนัสฟุ้งซ่านไม่เป็นอันอยู่อันกินและอันนอนที่เราได้รับอยู่เวลานี้มันมาจากไหนเล่าไม่ใช่มาจากชลาพยาธิมรณะ ที่มีอยู่เต็มทั่วไปในโครงกระดูกของร่างกายอันนี้ดอกหรือหมามันหลงห่วงกระดูกซากควายที่ตายหามันยังปล่อยทิ้งวิ่งหนีได้แต่เรานี่หนะยิงโง่กว่าหมาสิอีกหลงลักหลงห่วงแหนหลงนอนกอดนอนสมงมอยู่ตลอดเวลานอกจากทุกข์แล้วเราไม่เห็นว่าเราจะได้อะไรจากการแบกโครงล่าง อันเป็นภาระอันหนักอึนนี้เลยอย่างไรเราเห็นจะประกอบความเพียรอย่างหนักต่อสู้หัวเด็ดตีนขาดไม่ถอยหนีเมื่อท่านคิดได้ดังนี้ท่านได้ทำความเพียรพิจารณาอยู่ไม่นานจิตของท่านก็รวมสงบลงอย่างแน่นหนาจากนั้นอาการป่วยไข้หวัดของท่านก็หายกลับมาแข็งแรงตามปกติหลวงปู่ฟัน ลำพึงถึงพระอาจารย์ใหญ่คือหลวงปู่ม,ม่านภุริทัตเตระเราไม่ควรอยู่ห่างจากพระอาจารย์เราควรจะอยู่ใกล้ชิดเป็นลูกศิษย์คอยติดตามรับใช้และฝึกปฏิบัติตามท่านอย่าได้ห่างแต่ตอนนี้เราเองยังเป็นพระสังวาสก็คือยังเป็นพระในสังกัดมหานิกายแต่มาปฏิบัติแบบธรรมยุทธ์จึงเป็นคนละนิกายกัน ไม่อาจาจะร่วมสังฆกรรมทำสังฆกิจใกล้ชิดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้เราจะได้ออกทุดงไปกับคณะของท่านด้วยเมื่อคิดดังนั้นท่านรีบเก็บอัฐบริขารออกเดินทางมุ่งหน้าไปหาพระอาจารย์ใหญ่ทันทีโดยได้ทราบข่าวจากชาวบ้านว่าพระอาจารย์มั่นได้นำคณะมาพักอยู่ที่วัดมหาชัยอําเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธาน,นีในขณะนั้นเมื่อพบหน้าหลวงปู่มัน่นหลวงปูมั่นกล่าวออกมายิ้มยิ้มแถมคบคันว่าคฮอท่านฟันข้าวก่อนได้ยินเสียงเสือร้องจิตใจจริงสงบมาคราวนี้ได้หมาแทกกระดูกเป็นอาจารย์เข้าอีกแล้วจึงมีสติรอบรู้ในอัดในธรรมท่านฟันถือเอาหมาแทกกระดูก เป็นอุบายอันแยบคลายสำหรับเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจให้สงบจนสามารถทาให้เห็นแจ้งในธรรมนั้นถูกต้องแล้วชื่อว่าเป็นสิทธิ์ของพระพุทธองค์โดยแท้การเห็นอะไรแล้วน้อมนำเข้ามาพิจารณาภายในจิตในใจเช่นนี้เป็นการกระทำที่ชอบแล้วก็เท่านั้นแหละหลวงปู่เกิดอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าท่านจะทำอะไรอยู่ที่ไหนหรือแม่แต่คิดพระอาจารย์ใหญ่ก็รู้หมดและรู้ได้อย่างท่องแท้ไม่ว่าเราจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลจากท่านเพียงใดหากท่านต้องการรู้ท่านก็จะรู้ทันทีจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เหมาะที่สุดหลวงปู่ฟันจึงได้กาบเปลี่ยนนมมสการ ตามที่ตนเองต้องการเปลี่ยนยัติเป็นธรรมยุทธ์อันที่จริงหลวงปู่มั่นท,น,ทนท่านทราบล่วงหน้ามาก่อนแล้วเพราะท่านได้ติดตามความรู้สึกนึกคิดของสิทธิคนนี้มาเป็นเวลานานพอสมควรว่ามีจิตศรัทธาเลื่อมใสจึงได้ตกลงรับยติให้ตามความประสงค์ห้าพรรษาที่หลวงปู่ฟั่นครองวัดมาในมหานิกาย เมื่อเข้ามาสู่ธรรมยุทธนิกายก็ต้องมานับพรรษาใหม่เรียกว่านับพรรษาหนึ่งอัฒบริคารต่างๆก็เตรียมใหม่สำหรับการบวชใหม่พร้อมกับฝึกซ้อมการขานนาจนคล่องแคล่วไม่มีติดขัดเขืขินแล้วจึงได้ออกเดินทางไปบวชเป็นธรรมยุทธนิกายที่วัดโพธิสมพร จังวัดอุดรธาน,นีเมื่อวันที่21พฤษภาคมพุทธศักราช2468เวลา15นาฬิกา22นาทีโดยมีท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีจุมพันธุโลตอนนั้นท่านนำลงสมณศักดิ์ที่พระครูสังฆวุฒธธิกรเป็นพระอุปชาพระอาจารย์ลดเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์มุกเป็นพระอนุสาวนาจารย์หลังจากที่หลวงปู่ฟั่นลาจาโลได้ยัตติเป็นธรรมยุทธนิกายแล้วหลวงปู่ฟั่นได้ไปพักอยู่กับคณะหลวงปู่มั่นพระอาจารย์ใหญ่ที่วัดอรัญวาสีอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายและได้อยู่จำพรรษาที่นี่ด้วยวัดแห่งนี้ จึงนับเป็นพรรษาที่หนึ่งของหลวงปู่ฟั่นในนิกายใหม่เมื่อปีพุทธศักราช2468ในพรรษานั้นมีพระที่จะบรรษาอยู่ด้วยกันดังนี้พระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระพระอาจารย์กูธรรม,มทิโนพระอาจารย์อ่อนยาน,นัสิริพระอาจารย์สาร พระอาจารย์ฟั่นอาจาโลพระอาจารย์กว่าสุมโนหลังจากหลวงปู่ได้ยัติสู่นิกายธรรมยุทธ์แล้วท่านเกิดอาพาธเป็นไข้ามาลาเรียตลอดพรรษาแม้จะออกพรรษาแล้วก็ย,ยังไม่หายแต่การประชุมทุกครั้งท่านไม่เคยขาดจนหลวงปู่มั่นออกปากชมว่าท่านฟัน่นได้กำลังใจมากนะพรรษานี้